สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนเส้นตรงนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ให้เขียนเส้นตรงนะคะจะมีข้อกำหนดมาให้เส้นตรง บี แอล เส้นตรง แอล คิว และเส้นตรง บี คิว สัญลักษณ์นะคะ ที่อยู่ทางด้านบนของตัวอักษรมีหัวลูกศรสองข้างแบบนี้อ่านว่าเส้นตรงนะคะ แล้วกำหนดจุดมาให้ก็คือจุด B จุด L แล้วก็จุด Q ให้ทำการเขียนเส้นตรง B L จาก B มา L นะคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดกับดินสอค่ะ ไม้บรรทัดนะคะ ทาบจากจุด B มาหาจุด L ดังภาพแล้วลากเส้นเลยค่ะแล้วในสัญลักษณ์นะคะ มีหัวลูกศรสองข้าง เราก็ต้องเขียนหัวลูกศรทั้งสองข้างค่ะ ก็จะได้เส้นตรง B L ต่อไปเส้นตรง L Q จากจุด L ไปจุด Q นะคะ นำไม้บรรทัดวางเลยค่ะ ให้ตรงจุดนะคะ จาก L ไป Q แล้วลากเส้นเลยค่ะมีหัวลูกศรสองข้าง เราก็ทำการใส่หัวลูกศรทั้งสองข้างเลยค่ะ ใส่หัวลูกศร แล้วก็หัวลูกศรนะคะ ก็จะได้เส้นตรง L Q ดังภาพ ต่อไป เส้นตรง B Q จากจุด B มาหาจุด Q นำไม้บรรทัดวางเลยค่ะ จากจุด B มาหาจุด Q นะคะ แล้วก็ลากเส้น มีหัวลูกศรสองข้างใช่ไหมคะ เป็นเส้นตรง เราก็ใส่หัวลูกศรทั้งสองข้างเลยค่ะ ก็จะได้เส้นตรง B Q ดังภาพนะคะ เราเขียนเส้นตรง B L เส้นตรง L Q และเส้นตรง B Q ได้ดังภาพค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.